สวัสดีครับท่านผู้ชมมากับเกม HazeReverb กันนะครับผมก็นี่จะเป็นเกมใหม่จะลงที่เราจะลงช่องหลังจากนี้นะครับผมนี่ก็เป็น1ใน3เกมที่ผมหมายตามว่าจะอัดลงช่องนะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมแรกเลยนะครับที่เปิดก่อนใครเพื่อนนะครับผมก็มาส่วนอีก2เกมที่เหลือหลังจากนี้จะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับผม ทำไมเหตุผลแรกที่ผมจะเล่นเกมนี้อะไรมันคืออะไรนะครับผมที่ผมสนใจก็คือ gameplay เว้ยคือผมเห็นว่ามันสามารถใส่ตัวละครสูงสุดตีบอสได้ถึง9ตัวคิดดูเราสามารถเอาตัวละครไปตีบอสมากสุด9ตัว
神様は
และแบบ
物語の真偽は
และไม่ใช่อะไรเลยคืองานภาพแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับผมก็แบบดี
わからぬものですから。
คือดีมากและก็แบบปกติเล่นปกติเลยก็แบบนะ คือเนี่ยมีงานภาพมีเสียงนะครับผมมีเนื้อเรื่องอะไรแบบแต่ละอย่างคือมันลงตัวมากๆเลยแล้วแบบเนี่ยเห็นปะด่านเนี้ยผมใส่ตัวละครได้สูงสุด7ตัวแล้วก็แบบมาจัดทีม strategy ต่างๆนู่นนี่โน่นนะครับผมก็เลยแบบสนใจเลยลองเล่นดูแล้วก็แบบ มันดีกว่าที่คิดนะครับผมก็แบบประมาณนี้เกมคร่าวๆนะครับผมถ้าเป็นตีบอสนี่คือลงได้สูงสุดตั้ง9ตัวเลยนะเว้ยท่านผู้ชม มันมี <laughs> คือมันมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับผมแล้วก็แบบ
お帰りなさいませ。お待ちしてあなた様が崇める神様は
ตัวละครในเกมนี้ก็เยอะอีกต่างหากนะผมก็เลยสนใจเนาะแล้วก็นะ
どなた様でしょう。お帰りなさいませ。
โอ้มาคลิปแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมคอนเทนต์ของเรานั่นก็คือการเปิดกาชานั่นเองนะครับผมก็มา
お待ちしておりました。神様、
เกมนี้ก็มีกาชาให้เราเปิดเหมือนกันนะครับซึ่งเปิดเกมมาผมก็เห็นตู้นี้เลยก็คือตู้เติมเว้ย
次はどなたのところに降臨されますでしょう。
ตู้เติมไม่ใช่อะไรเลยคือเติมแล้วไม่ได้ตัวละครหน้าตู้การันตีเว้ยคือแบบ เติม 29.99 ดอลลาร์คือได้หน้าตู้การันตีเลยนะครับผมที่มันต้องใช้เพชรปกติในการเปิดหานะก็คือ Nastya นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดกันในคลิปนี้กันนะครับผมก็ เป็นตัวละคร Defender ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย tier list เป็นยังไงแต่ผมต้องการตัวละครตัวยืนผมอยากเปิดหาไว้ก่อนไง คือเข้าใจปะ ตอนนี้ ID ผมมันก็เหมือน ID ทั่วๆไปนั่นแหละนะครับผมมีตัวละครเรื่อนนแล้วก็แจกตอนเริ่มเกมมันจะแจกฟรี reroll มาเรื่อยๆนะครับผมแจกฟรี SSR 1ตัวสามารถสุ่มรีได้เรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะพอใจเนาะก็
お帰りなさい。
ตัวละครที่ผมเลือกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเพราะว่า
あなた様が崇める神様は
เห็นแล้วถูกชะตา
どなた様でしょう。
เห็น art ตัวละครตัวนี้แล้วมันถูกชะตาดีผมก็เลยเลือกมานะครับผมก็เลยแบบเอามาใช้งานแบบเก่งดีก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็มา
お帰りなさいませ。
คือตอนนี้เนี่ยผมต้องการตัวละคร
あなた様が崇める神様は
แท้งอยากหาแท้งมายืนแถวหน้ามากนะครับผมเพราะว่าแท้งผมบางไปแล้วก็ตัวละคร
どなた様でしょう。
healer ด้วยคือผมจะได้แท้งแล้วก็ heal นะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้2 ตำแหน่งนี้นะครับซึ่ง
お帰りなさい。新しい供え物、
ตัวของ Nastya เนี่ยมันตอบโจทย์เพราะว่าเธอเป็นแท้งไงก็ไม่รู้นะว่า
もう用意できましたか。
tier list เป็นยังไงผมก็ไปเช็คคร่าวๆนิดๆหน่อยๆก็แบบ นะก็แบบไม่รู้อ่ะก็มาเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่านะครับผมกับตู้ rate up เกมนี้แล้วก็มีตู้ถาวรตู้ถาวรเราสามารถเลือก SSR ที่เราต้องการได้เลยนะครับผมจากตรงนี้เนาะ มันเปลี่ยนได้ไหมเอ่ยหรือกดเลือกแล้วคือเปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวนะ อ๋อตัวที่เราเลือกมันก็จะ rate up มันเปลี่ยนผมกดเปลี่ยนได้ไหมเอ่ยผมสงสัยผมกดมันคือมันตอนแรกมันจะว่างเปล่าไงคือเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมว่าจะเลือกใครเนาะก็ ผมเลือก2ตัวละคร SR นี้มาเพราะว่าเห็น tier list มันอยู่ rank S เนี่ยนะครับผม tier สูงสุดผมก็เลยเลือกมาไว้ก่อนเลยนะครับผมก็นะ ส่วน SR ก็ไม่รู้แหละเลือกไปตามสถานการณ์ต่างๆนะครับผมว่านี่ก็เป็นตู้ถาวรอีกตู้หนึ่งที่แบบไม่สามารถเลือกได้ อ๋อแสดงว่าตู้นี้เนี่ยเป็นตู้แบบเลือกได้เลยนะครับผมว่าจะเอา SR เพิ่ม rate ตัวไหนนะครับแล้วก็มีแลกการันตีด้วย ก็คือเนี่ยไอ้นี้ก็จะเป็นแลกการันตีนะครับผมก็คือ200หมุนได้1สุ่ม SSR นะครับผมก็ต้องเปิดเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มาเรามาเปิดกาชากันเกมนี้กันดีกว่าผมก็เห็นกาชาคร่าวๆแล้วจากการเปิด login เอ้ยไม่ใช่ดิ มันให้สุ่มฟรี10ครั้งตอนนั้นไงผมก็เห็นแล้วว่ากาชาเป็นยังไงนะครับผมก็ แสงสีทองอ่ะก็คือ SSR เว้ยแสงสีม่วงก็เหมือนเดิม SR เหมือนเกมอื่นๆเลยนะครับผมก็แอนิเมชันมันดูไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมงั้นเราก็เริ่มกันที่ตู้ถาวรอันนี้ก่อนแล้วก็เป็นตู้ rate up ตู้นี้นะครับผมอัตราออกมันอยู่เท่าไหร่วะเดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะ อัตราออก 1% 1.25% นะเว้ยท่านผู้ชม rate ไม่แย่นะ rate ไม่แย่อย่างที่คิดนะครับผม เอ้ย rate ดี 1.25 นะเว้ยใช้ได้ด้วยนะครับผมโอเค มาเริ่มจากตู้ถาวรกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมอ่ะไป แหมเกมนี้ ทองหรือเปล่า มันดีจริงๆเราต้องกดก่อนอ่ะ ทองมันค่อยๆเปิดออกถ้าเป็นแสงสีทองคือ SSR นะครับผมมา อย่างนี้ม่วงโอเคก็อย่างนี้ก็คือ SR นะครับผม SSR ไม่โผล่เนาะ
てめえがナビゲーターか。
เนี่ย
俺はメイか。
ได้แบบ
こんにちは。
เปิดมายังไงก็ได้ใช้นะครับผมเอาจริงๆก็แบบ ถึงเป็นตัวละครระดับ
森村喜之助。
R แล้วก็ SR ผมก็คิดว่ามันอาจจะได้ใช้ในบางสถานการณ์นะเว้ย
人生の導き手。私の名は
โอ้ตัวมันเยอะมากเว้ยท่านผู้ชม
森村喜之助。
และแบบทุกตัวมีเสียงพากย์อันนี้คือข้อดีเลย โอเค multi แรกของตู้ถาวรก็เกลือไปนะครับผมก็ ใช้ตั๋วถาวรซึ่งมันก็นะผมไม่อยากใช้เท่าไหร่เพราะว่า เอาเพชรไปเปิดตู้ rate up ดีกว่านะครับผมเพราะเป็นตัวละครที่เพิ่ม rate มาแล้วมันโอกาสออกมันง่ายกว่านะครับผมก็หวังว่า เราจะได้กันในคลิปนี้ผมจะเปิดให้มันหมดตั๋วทองแล้วก็ใช้เพชรอีกนิดหน่อยนะครับผมมาดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมกับตัวละครของ Nastya นะครับ มากดทัชปุ๊บ ท้อง ม่วงโอเค นี่ rate กาชาก็ดูดีตัวละครดีไซน์ character design แบบดีหมดเลยนะครับผม
ワルキューレ商会所属の リやっとまた会えはじめまして。ティナ・アイソン。
โอ้โหตัวละครเกมนี้มันเยอะมากแม้แต่
私の名は。こんにちは。
rare แบบ rare ผมก็แบบ
はじめまして。こんにちは。
ナビゲーター、あたし。
ดีว่ะดูดี SR ก็ดีแบบ character design ทุกตัวมันดีมากเลยนะครับผมอ่ะ ไปกันต่อที่ multi ที่2นะครับ ลุย จะทองก็เปล่าวะเนี่ย จะเห็นทองไหมเนี่ย 1.25% มันเยอะนะมันเยอะนะเว้ยแต่โอ้โหแต่ถ้าหวังตัวอื่นอะคือ 0.05 ตัวอื่นมัน 0.05 ไง
懐かしい。
มันหวังยากเวก้าโอ้ชื่อเท่จัง
お前がクーラントが。
やっとまた会えましたね、
เซฟาริส
ナビゲーターさん。
こんにちは。
โอ้โห
あへへ。
ชิโรนุยชื่อเท่แต่ตัวคือชื่อดีมากนะครับผม
はじめまして。はじ めまして。
character design ก็ดี โอเค ตัวละครมีกี่ตัวแล้วเนี่ย
おかえりなさい。
คือตัว rare เยอะมากเกมนี้ตัว
あなた様が崇める神様は
rare กับ SR แม่งเยอะมากนะครับผมแบบ
どなた様でしょう。
โอ้โหเต็มเลยเนี่ย
おかえりなさいませ。
ตัวละครเยอะมากนะครับอ่ะไปกันต่อ
新しい供え物、
multi ที่3นะครับผม
もう用意できましたか？
เราจะได้เห็นทองกันหรือเปล่าในคลิปนี้ จะมีทองโผล่หรือเปล่า นี่ไงทองโอเคมาแล้วนี่แหละทอง
私の名はドロリース。
ถ้าได้ SSR มันจะมีแอนิเมชันพิเศษเลยมันจะเป็นแบบเปิดโลโก้มาก่อนโลโก้ขึ้นปุ๊บแล้วตัวละครค่อยตามมานะครับผมก็ดูซิว่าจะใช่ไหมนะครับผมผมไม่ได้ดูโลโก้ของ
第三研究室防衛班のドロリースです。今日からお世話。
Nastya เลยว่าเป็นยังไงแต่ไม่เป็นไรดูซิว่าทองคือใครนะครับผม
え？私を、
อุ้ยได้ทองเฉยเลยว่ะเอามา
森村喜之助。イエーイ！
โอ้โห
パラティーソリー
ถามจริงนี่ตัว rare เหรอ
アンステージ
นี่ตัว rare จริงๆเหรอโอ้โห
人生の導き手、
โอเคมาต่อ
欲しいバーナ。
よう、あんたがナビゲーターか。
ตัว SSR ใครครับ
あなたは誰？
ปึ๊บ
へえ、
เรียบร้อยเนสยานะครับผม
ナビゲーターなのに若いのね。
ได้เลยโอเคนะผม
汗臭い中年親父だと思ってたのに。
เนี่ยเกมนี้มันดีตรงที่ character design เว้ยจริงที่ผมเล่นเรียนนี้เลยก็คือ character design มันดีนี่แหละนะครับผมไม่มีข้ออ้างอื่นเลยผมชอบ character design จบเลยนะครับผมอ่ะก็เปิดคืออีกอย่างนึงคือเกมนี้เว้ยมันมีจุดนรกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ตรงที่ปลดดาว
お帰りなさいませ。お待ちしておりました。
คือไอ้ตรงปลดดาวนี่แหละนรกจริงเพราะเกมนี้นะครับผมมันจะแบบใช้เยอะมากมันจะปลดตรง
あなた様が崇める神様はどなた様でしょう。
skill เว้ยก็คือเราต้องเปิดตัวละครซ้ำมาเนี่ยเปิดซ้ำมา up skill ซึ่งมันมีให้ up skill ถึง10ขั้น ฟังไม่ผิด10ขั้นถึงจะตีแรงและโคตรโหดและถามดูสิว่าแต่ละขั้นมันใช้เท่าไหร่มันคือมึงต้องเปิดกี่ตัววะเกมเนี้ยมันต้องใช้กี่ตัวละครในการปั้นให้แม่งตัน1ตัวมันน่าจะเยอะแบบบ้าคลั่งมากๆเลยนะครับผมก็แบบถ้าจะปั้นตันตัวละครตัวเกมหนึ่งเนี่ยถ้าจะปั้นตัวละครตัวหนึ่งให้มันตันในเกมนี้นะครับผมแบบ
先輩からもっとスキルを学ばないと。
ต้องเสียเท่าไหร่วะ จากใจผมเลยนะมันต้องเสียเท่าไหร่อ่ะ20 20 20 20 โอ้โห
電流の量が上がったわ。電流の量が上がった。電流の量が上がったわ。
นี่แค่แรนะเนี่ยมันยังไม่ตันเลย มันต้องใช้เยอะมากนะครับแบบเยอะเยอะไป อ่ะ
次頭をきれいに。
เนี่ยอัพไปก่อนอัพไปก่อน คือแบบ ไม่รู้เอาจริงๆเกมนี้มันก็กินขูดรากขูดเนื้อไอ้ตรงอัพ skill นี่แหละคือมันต้องเปิดตัวซ้ำไง เปิดตัวซ้ำมาอัพ skill นะครับนี่คือข้อเสียอย่างเดียวเลยที่เกมนี้แบบ
ふむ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 。
นะมัน แต่เกมนี้มันก็ยังมีดีอย่างหนึ่งก็คือ character design ดี gameplay ดีนะครับผมสนุกมาก
新しいアレンジ方法を見つけた。
ผมเล่นทั้งวันเลยเกมนี้แบบเล่นเพลินมากเลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องก็ไม่ได้แย่เลย
レネーとの連携。
อ่ะอัพมีอะไรก็อัพไปก่อนนะครับ จึ๊บ
毛の純度が上がったな。
เดี๋ยวผมไปบอกข้อดีอย่างหนึ่งของเกมนี้ให้ฟังแล้วกันว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่มันดีมากๆเลยแต่ผมไม่น่าได้ใช้นะครับผม เฮ้ย
強くなった強くな強くなったけど。
โอ้โหแม่งคือเปิดได้ตัวหนึ่งมัน20เศษเหรอวะถามจริงถ้าเปิดได้ซ้ำมัน20 เศษเหรอ
新しく発注した。
แต่พวกตัวอะไรกับ SR มันน่าจะเปิดได้ทีละ5เศษมั้ง
新機
ถ้าเป็น SR SSR มันจะเท่าไหร่วะถ้าเปิดได้ซ้ำอ่ะ
能になれるって。
เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับผมแบบ น่าจะน้อย คือการอัพ skill นี่แหละมันต้องเปิดซ้ำมันยากนะครับไม่ใช่อะไรมันยาก
戦闘スキルが
そうそう。
โอเคหมดแล้วนะครับอัพ skill
お帰りなさいませ。
ต่อไปข้อดีอย่างที่2ไม่รู้ดีอย่างที่ 2หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันก็เป็นข้อดีแล้วกันคือ
お待ちしておりました。
เกมนี้มัน มีให้ซื้อ
ああ、
skin เว้ยใช่
奉納箱みたいなものですね。
ก็เป็น gameplay ที่เหมือนคล้ายๆเหมือนทั่วๆไปแต่มีอย่างหนึ่งที่มันแบบดีแบบโดดเด่นเลยก็คือ skin character skin ดูแบบ เอ๊ะอยู่ไหนวะ <laughs> นี่อยู่นี่ skin shop นี่นะครับผมคือแบบ skin แม่งดีมากคือไม่รู้แบบดู skin ดูมันขายคือแบบโอ้โห แม่งภาพอาซูเรนกูขึ้นมาเลยแบบโอ้โหอาซูเรนแบบลอยมาแต่ไกลนะครับผมแม่งไอ้พวกเกมขาย skin นี่มันก็ขายแพงด้วยไงแต่ถามว่าดีไหมดีดีจริง <laughs> skin มันดีจริงบางตัวนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับเกมนี้เนาะ
お帰りなさいませ。
ก็ถ้าใครสนใจจะมาเล่นตามผมก็
お待ちしておりました。
เล่นได้นะครับผมแต่ก็ต้องเรียกว่าไงเดียว ทำความเข้าใจนิดหน่อยเพราะว่ามันยากเกมนี้มันยากนะครับผมมันต้องดู
お帰りなさいませ。
ทีมจัดทีมดูความสามารถตัวละครว่ามัน combo กันได้หรือเปล่านะครับผมประมาณนี้
お帰りなさいま。
มันต้องใช้เวลาเกมนี้
お帰りなさいませ。
คือผมก็ยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับผมแต่ก็
我が確認いたしましょう。
จะพยายามเล่นให้มันช่ำแล้วกันหลังจากนี้นะครับผม โอเค
お帰りな
มัน เปิดกาชาคลิปแรกก็ happy แล้วเพราะได้ต่อตัวทองหน้าตู้ผมก็ดีใจอ่ะได้ทองมาผมก็โอเคแล้วแหละนะครับผม
お帰りなさいませ。
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้
お待ちしておりました。
หวังว่าคลิปหน้าก็จะให้ตัวหน้าตู้ของผมมาเหมือนเดิมนะครับผมถ้าได้อีกจะดีใจมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันหน้านะครับสวัสดีครับ